สวัสดีครับผม สวัสดี FC ครับผม ตามจนเจอพี่น้องเนาะปู่วัดป่า392 ครับผมเนาะแตกหลายงวดนะพี่น้องเนาะล่าสุดครับผมอ่าดังที่สุดในย่านนี้นะพี่น้องเนาะตามจนเจอเลยพี่น้องเด้อสามตัวแตกครับ งวดนี้เป็นจังใดนิมิตมาแล้วครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ เปิดตัวอ่าปูธุดงค์วัดป่าครับผม
อืมเลยซื้อสามเก้าหนึ่งเลยบ่ได้ซื้อสามเก้าสอง
โอ้
ได้สองตัววันนี้ยังซื้อหนึ่งอยู่
เอางวดที่ผ่านมานิมิต
วันนี้ก็ได้กุ้งอีกแล้ว
ฮะ
ได้กุ้งอีกสองตัวอีกไป
เอาเอาพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาอ่านิมิตเด้อพี่น้องเด้อเปิดตัวใหม่ครับผมเนาะตามจนเจอยินข่าวว่าเลขเม็ดเดียวเนาะเป็นแนวทางครับผมเนาะงวดที่ผ่านมาอ่าหาเก้าสองมาปูหาเก้าหาเก้าหนึ่ง
สามเก้าหนึ่ง
โอ้สามเก้าหนึ่ง
สามเก้าหนึ่ง
เออ แต่ว่าฝันว่าได้กุ้งสองตัว
เออ
เอ้าฟันว่าได้กุ้งสองตัว
อ่า
โอ้ก็เก้าสองตัว
เออ มันบ่คือพอแล้วเห็นวันหนึ่งเก้ามันกุ้งเป็นหนึ่งเขาก็ใส่หนึ่งเราตีเลขบ่เปลี่ยนเนาะ
โอ้
สามตัวแตกแล้วตัวสันงวดที่แล้วนี่
อ่า
โอ้ยบ่แตกแล้วมันบ่ถีกเนาะ
เออเออคันมันแปลจังๆก็สิได้อยู่เนาะอาจารย์เนาะ
เออผมได้มาเฮ็ดหอระฆังรถแล้ว
โอ
ครับผมครับผ้มเอาครับการนมัสการครับอาจารย์ครับ
เอาครับผม
สาธุสาธุ
ครับผมอ่ามือนี้จะได้มาตามนะครับได้ยินแต่
อืม อืม
ว่าสามตัวว่างหัน
อ่า
ได้กุ้งสองตัวแต่จังไดค่อยไปเอาสื่อเอาอันสามเก้าหนึ่ง
อ่า เออ
ตีเลขบ่เปลี่ยนเนาะบ่บ่แม่นเซียนเลขเนาะ
เออ บ่เป็นเซียนติ
อืมอันนี้เป็นเลขความฝันล้วนๆนะอาจารย์เนาะ
เออคนฝัน
ครับผมอืม
เป็นผู้มาให้บ่ครับ
เออมันก็ฝันธรรมดานี่ละฝันคนเฮานอนกับฝันไปก็ตีเลขผู้มักเลขก็ตีไว้ทั่วที่ทั่วเดียนทีทีก็ทีตีบ่ดีก็แล้วไป
อ่า อ่า
อืม เอ่อแต่ว่าตีไปตามความฝันเจ้าของ
เออคนฝันเจ้าของ
แสดงว่าผู้นี้เพิ่นก็สิให้จังๆได้ยินข่าวมาว่าเลขอาจารย์ตัวเดียวเท่านั้นเนาะเขาคือเขาเพิ่นว่า
ครับผม อืม
เลขตัวเดียวมาหลายงวดแล้วเนาะก็ได้ทีมงานก็ได้สืบทราบมาเนาะตามมาจนเจอพี่น้องเนาะ
ครับผม
อ่าเออ
ตามหาจนเจอ
เออ
อืม
อ่า
ว่าตาม
ฝันได้กุ้งสองตัวว่าติอาจารย์
อืมวันนี้ก็ขึ้นขึ้นก้อนนี่ก็ฝันว่าได้กุ้งอีก
เออ เอาที่ย่างอยู่บ่เหรอ
กุ้งสองตัว แต่ว่าจับตัวหนึ่งอะนะจับตัวหนึ่งตัวหนึ่งอันปล่อยมันไป
โอ้ อาจารย์จับเอาตัวหนึง
อืมจับทั้งสองตัวนี้ว่างถิ่มมันไปอะนะ
โอ้ครับผม
ตัวนี้กัน เขามาปอกเปียกกุ้งตัวใหญ่ซุ่มเฮามานึ่งกินน่ะนะ
โอ้กุ้งมัน
บักกุล่าดำใหญ่ๆนะ
กุ้งกุล่ากุ้งใหญ่
เออ เออปอกเปียกออกยังก็เนื้อขาวก็ร่อนกับหัว ดิ้นเลยดิ้นงับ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 
ๆอ่ะ ปอกเปลือกออกยังยังดิ้นอยู่
เออ ก็เลยหงายท้องมันขึ้น
อ่ะ
ข่อยเอามือจิ้มท้องว่าสิมันก็ดิ้นแต่ว่าพันมือข่อยมันบ่มอยู่เลยกุ้ง
โอ
โอ้
ท้อ้งมันอยู่พันมือข่อยมันอยู่
อ่ะ
พันมือเสือก็สิแม่นอีหยังแล้ว
ฝันเห็นกุ้งสองตัว
เออ
จับเอาแค่ตัวเดียว
อืม
อ่า
มันแกะเปียกออกว่ามันสิตายบ่ตายมันดิ้นอยู่นั่นเอามือจิ้มท้องมันเล่นจังซี่ดิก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 อยู่เนี่ยื
อ ม
พันมือเฮาอยู่เนี่ยกอดกอดนิ้วเฮาอยู่แล้วก็
ขากอดนิ้วเอาต้อมล็อกอ้อมอยู่
เออ เออ
โอ้ครับผมอืม
เอากอดไว้เลย
อ่า
ขากุ้งอ่ะ
อืมตัวมันน่ะแล้วหางมันหัวมันน่ะพัน้
โอ
พันไปจังซี่นะนี่นะ
อ่ะ
โอ้โอ้มันมันม้วนม้วนตัวคนล็อกอ้อมเข้าไปเออกอด
เออมันม้วนเข้ามาจังซี่
อ
กอดืนิ้วมือไว้เลย
ม
เออม้วนจังซี่
อืม
กอดนิ้วมือไว้ตัวนี้จักมันไปไสแล้วบ่เห็นมันตื่นหูเมียขึ้น
อืม
โอ้
หูเมียขึ้นตีสี่พอดีลงมาทำบัตรนะ
อ่ะ
แต่แจ้งพอดีขึ้นกวนหรือว่าขึ้นกวน
โอ้ฝันมันขึ้นก้อนนี่ทีเดียวนี่
ขึ้นกวน
โอ้
กัน
หลังจากเอ่องวดที่แล้วนี่
อ่ะ
อ่าฝันว่า
ได้กุ้ง
ได้กุ้งสองตัวอีกอ่า
อ่า
วันในสองตัวได้จับมาทั้งสองตัวบ่งวดที่แล้วอาจารย์
งวดที่แล้วก็จับทั้งสองกันแล้วจับทั้งเสีย้จับสองมือ
โอ
โอ
จัง
จับสองมือเลย
้
จับสองมือสิ
อ่ะ
ตีเลขว่าเปลี่ยนเนาะข้อยก็ใส่สามเก้าหนึ่งนั่นแหล้
เออ
ว
ขนาดสองให้แท้เองเอาสามกล่องนึง
เออ
เออ
โอ้ เกือบสามตัวแตกเนาะแค่เป็นสามเก้าสองนี่
เออ
โอ
ว้ายบ่มีหมองไว้แท้แนวอืม
้ อ่า
เนี่ย
อันนี้ที่ต้นเหตุของได้ตามหากัน
เก้าเก้าสองก็ซื้ออยู่ได้เก้าสองก็เอาเอาแตลอตเตอรี่
สาเหตุที่ติดตาม
โอ้
โอ้
นั่น
แต่ลอตเตอรี่มันก็ได้
เออแห่งว่าได้อยู่ลอตเตอรี่อยู่
อืม
โอ้
อ่า
ได้แตลอตเตอรี่บ่ได้เงิน
บ่ได้แล้วนะมันอยู่เพื่อนผมนะ
บ่ได้เงินได้แต่ลอตเตอรี่พี่น้องนั่นเก้าสองก็เอาอยู่ว่าซั่น
ครับผม ครับผมอืม
โอ้ อ่า
โอ้ตัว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 
อ่าวันนี้ก็ได้
ที่ไปที่ ที่ไปที่มาที่ได้ติดตามก็ได้ยินข่าวนี่แหละว่า
อ่า อืม
เลขของพระอาจารย์นี่เอ่อหางเดียว
หางเดียว เลข
สามตัวหางเดียว แต่ว่าว่าแต่ว่าบุญมีจะกบยังกำบังอยู่เนาะ
เลข อ่า
หมู่บ้านเขาจะเอามาขายลอตเตอรี่
อ่า
อ๋อ
หมู่บ้านนี่นะ
เมื่อวานนี่ติปู
ผู้คนเคยมาแล้วเพิ่นมานั่งอยู่เนี่ย
อ่า
เออ
ข้อยก็นั่งอยู่นี่ล่ะก็เปิดลอตเตอรี่เอาให้เบิ่ง
อ่า
เพิ่นก็ลุกขึ้นห้องป้าตัวเอออาจารย์ก็มาหยังเงิน
หือ
หาหนึ่งหนึ่งพวกเราว่านี่นี่อยู่ใบไม้
เออ
หือ
ต้นนี้มันตั้งอยู่หั่นเด้
ครับ
ครับ
ก็ได้ย้ายออก เอาต้นนั้นมาตั้งแทน
โอ้
มันเสียวเบิ่งว่าเจ้าก็ยีตาดีแท้เขาอยู่ซุมื้อเขาสิบ่เห็นว่า
อ่ะ
เออ
นั่นแหม่เพิ่นตามตาผมเติมนางเข้าไปเบิ่งใกล้ๆนี่นี่อยู่ใบนี่เราว่าซั่นนี่นี่อยู่นี่
โอ
โอ้้
หาหนึ่งหนึ่งว่าซั่น
เออ
ว้าย
เออ
โอ้
เนี่ยนี่ในแผงเพิ่นนั่นบ่มี
อ่า
เออ
เพิ่นก็ได้ว่าเอาเรียกเฝ้าเรียกเฝ้าไปหาเรียกเอาน้ำหมูไว้เออสิ
เออ
สิไปหาเรียกดึงเอาว่าซั่น
โอ้คน
ว่ามันแม่นบ่
คนมาขายลอตเตอรี่
อืม
คุยกับอาจารย์นี่เตี้ย
เออนั่งอยู่นี่บ้านนี่
ห้องขึ้นเสียงหลงเลย
เออบ่ตัวว่าซั่น
โอ้
มันซับคักแท้ต้นนี้หยังเลยนะ
โอ้
จันสายว่าซั่น
โอ้
แต่มันเป็นไม้โกศลตัว
อ่า
โกศลนี่ค่ำค่ำตะกี้ค่ำตะพอตะแม่ตะปูญาตายายเฮานี่เขาเจ้าเอิ้นไม้ไม้โกสไม้ไม้กุศล
ไม่กุศล
เออไม้กุศล
อืม
บัดนี้มันโดนมาโดนมันแปลงแปลเป็นโกศลบัดนี้
ครับผม
นี่แม่นหมดนี่ทั้งหมด
โอ้อาจารย์เลี้ยงไว้เนาะ
มันหลายสายพันธุ์
ครับ
อืม
เป็นไม้มงคล
หมายว่าโอ้เขามาดิว่างามแท้ก่อนดิครับต้องคนตีอาจารย์เนี่ย
อืม
ไม้โกศล
โอ้หาหนึ่งหนึ่งก็คือเป็นเลยจากที่ว่าผู้ขายลอตเตอรี่เพิ่นมาเห็น
อืมเพิ่นเห็น
อ่า
แต่ก่อนก็มักอยู่แล้วในสี่หนึ่งหนึ่งอยู่แล้วนะ
โอ้มีในใจ
เพิ่นเนี่ยเพิ่นเลี้ยวเห็นว่าเลยโอ้ยมาโอ้ยเดี๋ยวนำนำหาหนึ่งหนึ่งผมมีจักกันหน่อยโอ้ย้เรียกเจ้าจังได๋อยู่แพงเนี่ยหนึ่งหนึ่ง
โอ
เออ
บ่ได้ดึงมาจักอันเลย
ครับ
โอ้อาจารย์จะมีในใจคือหนึ่งหนึ่ง
เออหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งนี่มาจากกุ้งตัวหนึ่งนี่บ่อาจารย์หรือว่าจากไหน
เออกุ้ง กุ้งมันพันนี่มันใช่
อ่าขั้นนิ้วเดียว
เออพันหนึ่งเดียวไปสี่จังซี่
โอ
ไปจิ้มท้องมันนี่มันก็งอปั๊บพันปุ่มๆเอาดีลุกขึ้นมาติดแปลงๆอยู่จังซี่
้ อ้อ
โอ้
ติดมือเลย
เออแปลงๆ
อืม
คันแม่นป่านมันเปไปก็เฮ็ดหัวละครั้งเนาะ
ครับ โอ้ครับผมโอ้อาจารย์อาจารย์เขียนหัวละ
เออ นี่ล่ะหัวละครั้ง
โอ้ปรับปรุง
โอ้สร้างหอ
ใหม่
หอละข้างไหม
ระฆัง
อืม
อันเก่ามันมีแต่ไม้มันพังแล้ว
เออ
อื
มันปวกมันอยากนำหมดแล้วล่ะมัน
ม อื
อยากได้มันใหม่มันสิย้ายออกจากหน้าห้องน้ำไปย้ายไปเล่นใหม่วัดวัดน้อยพื้นที่มันจำกัด
ม อืม อื
อืม
ม
สิเฮ็ดหม้องนี้ก็บ่ได้หม้องนี้สิเฮ็ดโบสถ์
โอ้หมอกสาราเนี่ย
เออศาลาหลังน้อยเนี่ย
ปรับปรุงเฮ็ดบวช
เออศาลาหลังเก่าเด้
ครับผม
ยามใดปีใดดอกค่อยสิได้เฮ็ด
ครับ
อืม อ่า ตามที่อาจารย์นิมิตนี่แปลออกมาคือหนึ่งหนึ่ง
ก็หนึ่งๆเท่านั้นแหล้วก็มักหนึ่งๆเด้
โอ้
ก็มักหาหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่ง
โอ้สามตัวนี่หาหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่ง
อ่า
อืม
พอดีเห็นคนมาเห็นอยู่ในใบเห็นนี่เป็นหาหนึ่งหนึ่งก็เลย
อ่า
เออ
มักแห้งเลยวะเนี่ย
เออ
โอ้
หาหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่ง
อ่า
หนึ่งหนึ่งหาหนึ่งสี่หนึ่งเนี่ยละ
อ่าวนกันอยู่ในนี้
เออเอาจับคู่กันเอาเนาะ
อืม
อยากตัดหางก็ใส่หนึ่งหนึ่งตัวเดียว
ครับผม
อ่า เม็ดเดียวเลย
สี่หนึ่ง
กุ้ง กุ้งกอดนิ้วเตี้ย
อืม
กุ้งได้ตัวเดียว อืม
ผมมักมักอีหลีมักหนึ่งหนึ่งมักสิบเอ็ด
โอ้ตัวมากคักๆนี่
อ่า
อ่าตัวนี้เลยนะครับผม
ถือว่าตัวเน้นได้เลยเจ้อืมอืมเอาพี่น้องได้ตัวหนึ่งเด้อเพิ่นว่า
เออ
อ่า กุ้ง แกะเปลือกแกะหยังแล้วก็ได้ตัวหนึ่งอืมอืม
เออ
มันคือตาดีแท้ว่าหาคนเดียวเบิ่งคือบ่เห็น
อ่าท่วงกับบ่ท่วงถึงเนี่ยอ่า
เออ
เออ
ช่วงเห็นว่าข่อยตื่นเลย
เออโอ้ตัวแห้งอะไรจนตื่นดิอืม
ข่อยว่ามันเพิ่นนั่นเหยียบหางแมวแมวกัดขาเพิ่นนั่นนะ
โอ้ห้องโอ้คือเลยเตี้ยอาจารย์อืมอืม
เฮาเหลียวเบิ่งสิมันคือบ่เห็นแม่นบ่ล่ะ
อ่า
เพิ่นคือสิเห็นว่า
บังเอิญนั่นแหล้ว หาภูมิเพิ่นมาให้เนาะ
โอ้คนมีเส้นเนาะเดี๋ยวไปเห็นรถนี่
อ่า
เขาก็พวกฝันพอดีเลย
อืม
โอ้เก้าหนึ่งบ่เอาไว้บ่อาจารย์หรือว่าจังได
เออแต่ว่ามันกอดนิ้วมือเลยเนาะ
ฮะ
เก้าหนึ่งนี่
ก็แล้วแต่ผู้มักแล้วผู้ตีใส่ก็ตีใส่เอาโลด
ห้าเก้าหนึ่งอย่างนี้นะ
เออแม่นอีหลีเลย
เนาะ เฮ้ย
เออคืออยู่ในหาเก่าหนึ่งนี่เพราะมือมือหานิ้วเนาะกุ้งกับเก่ามันกอดหนึ่งเลยกอดนิ้วมือนี่
เนาะ อ่า ตัวตัวหนึ่งนะ
เออ
ข่อยก็บ่มักเก่า
โอ
โอ้นี่บ่มาเก่าเลย
้
อืมบ่มักเก่า
เอาเก่าหาหนึ่งแล้วนะ
เออ
อ่าตีใส่เอา
เอา
ก็เสียงมันเอา
กันไว้กันไว้พี่น้องกันไว้
ครับผมกันไว้เนาะ
เพราะว่าอาจารย์เพิ่นฝันแม่นซะเหลือเกิน เนาะ
อืม
ก็ตีข่อยตีใส่ตัวเดียวโลดดิตีใส่ตัวเดียวอืมตัวมักแล้วก็บ่เอาตัวกันตัวหยัง
อืม
โอ
ได้ข่อย้
ครับผม
ตีไปตีบ่ตีกันแล้วไป
เออคือมาแท้ๆนี่คือหาหนึ่ง
อืม
เออเออบ่
หนึ่ง
อ่า
หย่อนบ่ใหญ่
ครับผมเอาตัวชอบที่สุดของพระอาจารย์
อ่า
ห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ FC ครับผม
อื ม
511กับ411นี่
ครับผมหาหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งครับ
อ่า อืม
มีโอกาสอันนี้ท่านทีมงานก็เรียกว่าความฝันไปเกี่ยวกับกุ้งเนาะอันนี้นะอ่าขออนุญาตเอาใส่ให้แน่สักเก้าหาหนึ่ง
อืม อ่า
นะครับผมอืม
คือจังหวะเนาะเก้าเก้าสองตัวเนาะ
แมน เออ
เก้าสองแต่ยังเอาไว้อยู่
เออ
แต่แต่สิขึ้นเงินใช้ว่าสั่นพี่น้อง
เออ
เออ โอ้อ๋อ
ได้แห้ง
สิพอได้รุ่น
น่ะ
ผม
หาเคียได้เฮ็ดหัวละข้างไหม
โอ
ความห้มายของคุณอาจารย์คืออยากได้หอระฆังไหมนะครับเด้อ
ครับ อ่าเอาพี่น้องเนาะ
FC ครับผม อืม
ไปสวดไปหมานกันมาเด้อมาร่วมบุญนำกัน
เออ
ครับผม
เอาครับผมเนาะฝากตอนนี้ซี่ครับผม
เฮ็ดตาฐานมันขึ้นไว้ซะก่อนดอก
เออ
อ่า